สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับกลับมาพบกับครู Jiramet Srithong นะครับในคลิปวิดีโอเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.2 ครับเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะประกอบไปกันทั้งหมด 2 ข้อคือข้อ 9 และข้อ 10 แล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายสำหรับแบบฝึกหัดนี้ด้วยนะครับ ในแบบฝึกหัดนี้ครับข้อที่ 9 เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ หลากหลายสามารถทำได้ 2 แบบเนาะนะครับแล้วก็เรามาอ่านโจทย์กันก่อนละกันนะครับโจทย์ค่อนข้างสั้นและง่ายนะครับถ้าต้องการจัดคน 5 คนยืนเป็นแถวเพื่อถ่ายรูปโดยแต่ละครั้งที่ถ่ายรูปเนี่ยจะมีคนอย่างน้อย 3 คน จงหาว่าจะมีภาพที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่ภาพนะครับโจทย์ข้อนี้ดูเบสิกไม่มีอะไรเลยนะครับจะมีบางคนที่ตกหลุมพรางนะครับทุกคนจะตอบครูได้แน่นอนเนาะว่ามีคนทั้งหมด 5 คน n มีค่าเท่ากับ 5 ใช้คน 3 คนR จะเท่ากับ 3 ถ้าใครที่รีบทำนิดนึงก็จะเป็น P N R ก็เป็น n fact ส่วน n ลบ r ทั้งหมด fact เลย ปัญหาตอนนี้คือถ้านักเรียนคิดเป็น 5 จัดเรียง 3 จะผิด นะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ครอบคลุมกรณีทั้งหมดที่โจทย์ต้องการทำไมล่ะคะครูขาโจทย์ไม่ได้บอกอะไรหนูมาเลย มีคำหนึ่งครับที่นักเรียนจะต้องพึงระวังครับคือคำว่าอย่างน้อย 3 คน เมื่อไหร่ที่ใช้คำว่าอย่างน้อยอย่างมากอะไรพวกนี้นักเรียนจะต้องคิดให้ cover ให้รวบเขาเรียกให้ครอบคลุมทุกกรณีที่เกิดขึ้น มี 5 คนทุกครั้งที่ถ่ายจะมีคนอย่างน้อย 3 คนหมายความว่า มีคนคนเดียวไปยืนถ่ายแบบถ่ายชั้นเด่นอยู่คนเดียวแบบกลางรูปไม่มีคนอื่นเลยนะเป็นไปได้ปะ ไม่ได้เพราะว่า นี่นะนี่คือรูปมีคนคนเดียวแบบเนี้ย ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาบอกอย่างน้อยจะต้องใช้คน 3 คนไปถ่าย เอาใหม่ แล้วถ้ามีคน 2 คนไปถ่ายล่ะนี่ยืนเนี่ยมองหน้ากันเลยตืดๆๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันยังน้อยกว่า 3 คน โจทย์บอกว่าขั้นต่ำเนี่ยรูปรูปหนึ่งจะต้องมีคน 3 คนแสดงว่า 1 คน 2 คน 3 คนอันเนี้ยโอเค แล้วถ้า 4 คนโอเคไหม ก็โอเคนี่เพราะว่าเกิน 3 แล้วถ้า 5 คนเลยโอเคไหม โอเค นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นักเรียนจะต้องคิดแยกกรณีครับกรณีที่มีคนถ่ายอยู่ในรูป 3 คน กรณีที่มีคนถ่ายอยู่ในรูป 4 คน และกรณีสุดท้ายคือมีคนถ่ายอยู่ในรูปภาพนั้น 5 คน นะครับ และ ในกรณีแต่ละกรณีเนี่ยมันก็ได้คำตอบเสร็จสิ้นของตัวมันเองถูกไหมถ่าย3คนก็เป็นไปตามที่โจทย์ต้องการตามเป้าหมายพอถ่าย4คนก็เป็นไปอย่างเป้าหมายเรียบร้อยทุกอย่างมัน complete ในตัวของมันเอง แต่เวลาโจทย์ต้องการผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้จะต้องเอากรณีที่1 2และ3มาบวกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองมาทำเลยเนาะครูขออนุญาตแยกอันนี้ออกมาก่อนนะครับ แยกก่อนกรณีที่1นะครับกรณีที่1มีคน3คนจาก5คน ถ้ามี คน3คน ยืน จะได้ภาพที่แตกต่างกัน ครูใช้ P N R เลยนะมีทั้งหมด5แต่ว่ามีคนแค่3คนก็จะได้ P 5จัดเรียง3อันนี้มาร์กไว้อย่างนี้ก่อนนะครับมี P 5จัดเรียง3ในกรณีที่2บ้าง กรณีที่2นะครับ จะเปลี่ยนเป็น มีคน4คนและ แสดงว่าตรงนี้มี5คนเหมือนเดิมแต่ว่าจะเลือกมาแค่4คนเนาะที่นำมาจัดเรียง กรณีที่2 4คน อันนี้จะเป็น5จัดเรียง4นะครับ ท้ายที่สุดครับนักเรียน มี5คนก็นำมาจัดเรียงทั้งหมด5คนเลย จะเป็นกรณีที่3ครับมีคน5คน ก็จะเป็น5จัดเรียง5ขอโทษนะซูมไปซูมมาเหมือนกัน <laughs> นะครับตอนนี้ครับตรงนี้ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจไอเดียนะตรงนี้น่าจะรอดนะครับ หลังจากนั้นครับนักเรียนจะต้องไปทำการคิดตัวนี้ออกมาก่อน ครูขออนุญาตคิดเลยนะครับ ยกอันนี้ไปไว้ไกลๆ เท่ากับเท่ากับ เท่ากับ ขออนุญาตไม่เขียนสูตรแล้วนะเป็น5 factorial ส่วนด้วย ถ้าคิดแบบเร็วกว่าเดิมคือเอา5ลบ3เหลือ2 factorial นะครับ5 fac มากกว่าถอยลงมาลูกถอยลงมานะครับเป็น5คูณ4คูณ3คูณ2 factorial ส่วนด้วย2 factorial ตัวไหนตัดได้ให้ตัดครับ2 fac ตัด2 fac เหลือ5คูณ4คูณ3มีคำตอบเท่ากับ5คูณ4ได้20 20คูณ3เป็น60ภาพครับ นี่คือรูปแบบที่1นะครับนำคน3คนมาจัดเรียงนะครับจะได้ทั้งหมด60ภาพที่แตกต่างกัน ต่อไปครับกรณีที่2จะนำคน4คนมาจัดเรียงนะครับมันก็จะกลายเป็น5 factorial ส่วนด้วย5ลบ4เหลือ1 factorial ตัวนี้ครับก็จะได้เป็น5คูณ4คูณ3นักเรียนจ๋าครูขอย้ำไม่กระจายนะครูบอก1 factorial มีค่าเป็น1นะครับอันเนี้ย5 fac ส่วนด้วย1 fac ก็จะเป็น5 factorial เฉยๆซึ่ง5 factorial เฉยๆเนี่ยเคยบอกไปแล้วว่ามีค่าเท่ากับ120นะครับแสดงว่าถ้านำคน4คนมาจัดเรียงแถวเพื่อถ่ายรูปจะได้ภาพที่แตกต่างกันทั้งหมด120ภาพ สุดท้ายครับ5 factorial นะครับลูกตัวนี้นะมี5คนนำมาจัดเรียงทั้ง5คน ก็จะได้เป็น5 factorial ส่วนด้วย5ลบ5เหลือ0 factorial 0 factorial มีข้อตกลงกันไว้ว่ามีค่าเท่ากับ1นะครับอันนี้ก็จะเหลือแค่5 factorial ก็มีค่า120เช่นเดียวกัน ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับนักเรียนก็จะได้ว่า นี่เป็นอย่างนี้นะได้คำตอบ60 120 120ขออนุญาตไฮไลท์ตรงนี้นะ3คน4คน5คนอยากจะได้คำตอบที่ cover ทั้งหมดก็คือ3 4 5นำมาบวกกันครับ อันนี้จะต้องจากหลักการบวกนะ จะมีคน อย่างน้อย3คน จาก5คน ยืน เข้าแถวถ่ายรูป ได้แตกต่างกันทั้งหมด ถ้ายืน3คนได้60รูป ถ้ายืน4คนได้120ถ้ายืน5คนได้120คำตอบรวมกันคือ300ภาพที่แตกต่างกันครับ เรียบร้อยครับนักเรียนสำหรับข้อนี้ นะครับ ดูดีๆเนาะไฮไลท์ที่ครูยังเน้นย้ำก็คือ3คนนะครับ ก็จะยืน3ยืน4ยืน5ได้หมด นะครับพอได้ทั้งยืน3 4และ5ก็จะต้องนำมาบวกกันอีกในขั้นตอนสุดท้าย ครูขาถ้าหนูไม่ใช้ PNR หนูใช้หลักการคูณได้ไหมถามแบบนี้ทุกข้อเพราะเราบางคนรู้สึกว่าหลักการคูณบางคนก็ง่ายกว่านะ แต่ข้อนี้จะเป็นบทเรียนสำหรับคนที่อยากจะใช้หลักการคูณนะครับแสดงว่าถ้าเป็นบทเรียนต้องไม่ดีใช่ไหมคะครูใช้หลักการคูณจะผิดหรือเปล่า ไม่ผิดลูกแต่ใช้หลักการคูณข้อนี้จะเหนื่อยออกแรงเยอะนะครับออกแรงเยอะถึงขั้นขนาดที่ว่า พื้นที่ตรงนี้เขียนไม่พออ่ะครูก็เลยแอบเขียนไว้ให้ก่อนแล้ว โจทย์ข้อเดียวกันเลยครับนี่คือ วิธีการโดยการใช้หลักการคูณครับ พิจารณาไปทีละส่วนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยแคปเนาะ ส่วนที่1นะครับ จะต้องมีคนอย่างน้อย3คนแสดงว่า3 4หรือ5คนก็ได้ คิดเคสที่1ครับกรณีที่1คือมีคน3คนจาก5คน จะมีได้3ขั้นตอนย่อยๆขั้นตอนที่1ก็คือเลือกคนที่1เลือกคนที่2เลือกคนที่3ถูกต้องไหมมี3คนไงก็ต้องเลือกแค่3ตำแหน่ง ตำแหน่งที่1เลือกได้5คน อ้าวอันนี้ครูลืมลบนะครับ อันนี้ครูต้องแก้หมดเลยนะไม่เป็นไรนะตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3นะครับนี่นะตำแหน่งที่2จะเหลือแค่4คนหายไปไหนคนนึงอ่ะก็คนนึงมันยืนในตำแหน่งที่1ไปแล้วไงมันถูกใช้ไปแล้วเขาก็จะยืนอยู่ตรงนั้นแหละ พอมาเป็นตำแหน่งที่3ครับก็จะยืนได้แค่3วิธี3คนเท่านั้น ได้3ตำแหน่งครับเอาตำแหน่งที่1 2 3มาคูณกันจะได้60ภาพอุ้ย เหมือนกับวิธีการ PNR เลยถูกต้องไหม PNR เนี่ย3คนจะได้60ภาพเช่นเดียวกัน ไปคิดต่ออ่ะ กรณีที่2ครับกรณีที่2เนี่ยจะยืนแบบ4คนบ้างในการถ่ายภาพ ก็จะต้องมองแล้วเอ้ยคนที่1เนี่ยเลือกได้5แบบนะครับ คนที่2 3และ4 2 3 4 นะครับ คนที่ 2 จะเหลือแค่ 4 เพราะว่าตกให้คนที่แล้วไป 1 คน คนที่ 3 นะครับ จะเหลือแค่ 3 เท่านั้น เพราะว่าผ่านตำแหน่งนี้ 1 คน ตำแหน่งนี้ 1 คน จาก 5 ก็จะเหลือแค่ 3 จนตำแหน่งสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่ 4 เลือกคนที่ 4 จะเหลือแค่ 2 คนเท่านั้นที่เลือกได้ นำมาคูณกันครับ จะได้ทั้งหมด 120 ภาพที่ต่างกัน เหมือนกับการใช้ PNR ในการเลือก 4 คนจาก 5 คนอีกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับนักเรียน เราจะมา 5 คนเลือกทั้งหมด 5 คน ขอโทษนะครับ นำมาจัดเรียงทั้งหมด 5 คน ก็จะกลายเป็นว่าคนที่ 1 ได้ 5 คนที่ 2 ได้ 4 คนที่ 3 ได้ 3 คนที่ 2 ได้ 2 และคนสุดท้ายครับ ได้ 1 เท่านั้นครับ ครูเขียนตรงนี้ต้องเป็น 4 5 นะครับ คำตอบตรงนี้ก็จะเป็น 120 ภาพนะครับ จากหลักการบวกครับ เนื่องจากในทุกๆกรณีเนี่ยเป็นไปตามเงื่อนไขของโจทย์หมดเลย กรณีที่ 1 ก็ได้ 3 คนนะยืนถ่ายรูป ก็ตรงนี่ กรณีที่ 2 ได้ 4 คนก็ตรงนี่ กรณีที่ 3 ยืน 5 คนก็ตรง แสดงว่าจะต้องนำคำตอบในกรณีต่างๆครับ มาดำเนินการบวกกันเพื่อให้ได้คำตอบทั้งหมด ก็จะกลายเป็น 300 ภาพ 300 วิธีครับ อันนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะแคปไป นักเรียนก็จะแบบ โอ้โห ครูขา มันค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนเนาะ หลายขั้นตอนมากๆ วิ่งกลับไปใช้ PNR เถอะลูก ที่เปรียบเทียบให้ดูทุกข้อเนี่ย เพราะว่าอยากให้รู้ว่ามันทำได้ทั้งคู่ แต่ว่าสำหรับโจทย์บางโจทย์เนี่ย การใช้ PNR จะง่ายกว่ามากๆ โอเคเนาะ กลับไปที่ข้อที่ 10 ครับ ข้อสุดท้ายของเอกสาร 1.2 นะครับ ข้อที่ 10 ง่ายมาก ข้อที่ 10 ขออนุญาตคิดแค่แบบเดียวนะครับ ในที่ทำงานแห่งหนึ่งมีตำแหน่งว่างต่างกันอยู่ 5 ตำแหน่ง เขาบอกว่ามันต่างกันเนาะ ต่าง 5 ตำแหน่งโดยใน 5 ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ระบุเพศ เป็นเพศชาย 3 ตำแหน่ง เป็นเพศหญิง 2 ตำแหน่ง แสดงว่างานที่เขาใช้เนี่ยนักเรียนจะต้องเลือกคนเข้าไปให้ตรงกับเขาเรียกว่าคุณสมบัติของงานนะครับ โดยที่ผู้ชายที่มาเข้าสมัครเนี่ย 6 คน ผู้หญิงที่สมัคร 5 คน จะเอาผู้หญิงไปทำงาน 3 ตำแหน่งของผู้ชายเนี่ยไม่ได้ และถ้าจะเอาผู้หญิงไปทำงานผู้ชาย ผู้ชายไปทำงานผู้หญิงไม่ได้นะ ห้ามสลับเด็ดขาด เราก็คิดอย่างนี้ครับ ในเมื่อเขาฟิกมาผู้ชายว่าง 3 ก็ต้องคิดจาก 6 มี 6 คน จะนำไปจัดเรียง 3 คนสำหรับชาย ในขณะที่หญิงครับ หญิงเนี่ยมีคนมาสมัครทั้งหมด 5 คน แต่จะนำไปจัดเรียงแค่ 2 คน ก็จะเป็น 5 จัดเรียง 2 นักเรียนดูดีๆนะ เขาบอกว่าจะมีวิธีจัดการจัดคนที่มาสมัครทั้งหมดกี่วิธี ตรงนี้มีช้อยแล้วจะเอามาบวกหรือเอามาคูณล่ะ บางคนบอกว่า เอ้ย ก็ผู้ชายก็เสร็จแล้ว ผู้หญิงก็เสร็จแล้ว งั้นเอามาบวกกันสิ ไม่ได้ค่ะ อันนี้บวกไม่ได้ เพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยคือเขามองว่าอยากได้ทั้ง 5 ตำแหน่ง จะต้องมองภาพรวมครับ คือขั้นตอนที่ 1 คิดผู้ชาย ขั้นตอนที่ 2 คิดผู้หญิง ผู้ชายได้ 3 ผู้หญิงได้ 2 กลายเป็น 5 จะต้องเอามาคูณกัน งานมันดำเนินต่อเนื่องไปนะลูก งานยังไม่จบนะครับ แสดงว่าครูจะเริ่มเขียนเลยว่าขั้นตอนที่ 1 เลือกตำแหน่ง สำหรับ ผู้ชาย 3 ตำแหน่ง อันนี้คือตำแหน่งที่เป็นของผู้ชายเนาะ 3 ตำแหน่ง จากผู้สมัครเพศชาย ผู้ชายมีกี่คน 6 คน จะได้ P 6 คน แต่สามารถจัดเรียงเข้างานได้แค่ 3 คนเท่านั้น ในขณะที่เป็นผู้หญิงครับ ก๊อปครับ ขี้เกียจเขียนนะครับ นิสัยไม่ดีเลยเนาะ นี่นะ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะต้องมองเป็นเรื่องของผู้หญิงบ้าง อันนี้สำหรับผู้หญิง มีตำแหน่งผู้หญิงว่าง 2 ตำแหน่งจากผู้สมัครเพศหญิงทั้งหมด 5 คนนะครับ ก็จะกลายเป็น P 5 จัดเรียง 2 ครูขออนุญาตคิดเลยนะครับ ตรงนี้นะ P 6 จัดเรียง 3 ก็เป็น 6 factorial ส่วนด้วย 6 ลบ 3 เหลือ 3 factorial อันนี้กระจายจะได้ 6 5 4 ทำไมถึงแค่ 4 เพราะจริงๆมี 3 แฟก ส่วน 3 แฟก ตัดทิ้งเรียบร้อยนะครับ 6 5 30 30 คูณ 4 ได้ 120 สำหรับเพศชายนะครับ จัดคน 3 คนเข้า จัดคน 6 คนนะครับ แต่ว่าจะเลือกมาแค่ 3 คนเท่านั้น ก็จะมีวิธีการ 120 วิธี เพศหญิงบ้างครับ เพศหญิงมีทั้งหมด 5 แฟกส่วน 5 ลบ 2 เหลือ 3 แฟกครับ กระจายเหลือ 5 คูณ 4 5 4 ได้ 20 วิธีนะครับ หลังจากนั้นครับ นักเรียนจะต้องนำวิธีของเพศชาย 120 วิธีของเพศหญิง 20 วิธีเนี่ย มาทำการคูณกันนะ เพราะว่ามันจะต้องเลือกชายและหญิงนะครับ จากหลักการคูณ จะมีจำนวนวิธีเลือกคนเข้าทำงานทั้ง 5 ตำแหน่งได้ทั้งหมด 120 คูณ 20 มีค่าเท่ากับ 2,400 วิธี เรียบร้อยครับ นักเรียนไฮไลท์ตรงนี้เนาะ เข้าทำงานเนี่ย โจทย์โฟกัสที่ทำทั้งหมด 5 ตำแหน่ง แสดงว่าจะต้องคิด 3 ตำแหน่งกับ 2 ตำแหน่งแล้วเอามาคูณกันนะครับ ห้ามเอามาบวกกันเด็ดขาดนะ ไม่งั้นมันจะผิด โอเคครับ นักเรียนครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบและเสร็จสิ้นสำหรับแบบฝึกหัดที่ 1.2 ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดๆไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.3 ซึ่งจะเหลือแบบฝึกหัดอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่หน้าลูก เหลือแค่ตอนนี้มี 13 หน้าเนาะ มันมีทั้งหมด 18 หน้า ก็เหลืออีกแค่ 5 หน้าเท่านั้นนะครับ 5-6 หน้าเท่านั้น โอเค สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับลูก ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ